สวัสดีครับ ผมชื่อ Chlorella Betta นะ นี่เป็นบ่อที่ให้แต่น้ำเขียวนะครับ อันนี้ไม่ใช้อามิอามิ ดูเองเล็กกว่าไหม ส่วนตัวผมว่ามันเล็กกว่า นะ แต่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันแหละ ใช้น้ำยังไงก็ต้องใช้ Chlorella เป็นหลักอยู่แล้วครับ ใช้น้ำเขียวเป็นหลัก อามิอามิก็แค่เสริมลงไปในสูตรเท่านั้นเอง ดูว่าตัวใหญ่ไหม ก็ใช้ได้อะครับ แต่มันจะมีตัวเล็กปนเยอะ เห็นไหม ใช้แต่น้ำเขียว เทียบกับบ่อที่ให้อามิอามินะฮะ ก็คือที่เราติดตามกันมาตั้งแต่แรกครับ เดี๋ยว เฮ้ย มารวมกันดิ โชว์แบบนี้ลูกเพจ อายลูกเพจแย่เลย ลูกไหลมีนิดเดียว เยอะเยอะเยอะ <laughs> โอเค ไม่มีอะไรครับ มันก็วนเวียนอยู่เท่านี้แหละครับ ยูเรีย ปุ๋ยนา อามิอามิ อาหารสัตว์สักตัวหนึ่งไรแดง วนๆกันไป บ่อนี้ เป็น ขั้นต่อไปแล้วก็คือว่าหลังจากที่ทำการสตาร์ทอัพก็คือขุนพ่อแม่พันธุ์ไรแดง จนได้ที่แล้วผมก็ มาเลี้ยงเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะฮะ มาทำต่อ อันนี้ใส่เข้าไปเมื่อตอนเย็นนี่เอง มันก็บูมขนาดนี้ใส่ไปนิดเดียวนะ จะว่าผมขี้โม้ก็ได้ ลองทำเองดูแล้วกัน คือถ้ามันบูมแล้วมันจะบูมเร็วตลอดไปฮะ ก็คือมันแข็งแรงแล้วมันก็กินน้ำเขียวได้เร็วขึ้นครับ น้ำเขียวก็เหมือนกัน ช่วงแรกๆที่เริ่มทำอาจจะเขียวช้า แต่พอมันคงที่แล้วเนี่ย มันจะเขียวเร็วมาก มันเป็นแพลงก์ตอนนะครับ เห็นไหม นี่น้ำยังเขียวอยู่เลยนะ แต่มันก็เพิ่มจำนวนได้เร็วกว่าไอ้บ่อแรกๆที่ผมทำเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนที่ อัปเดตกันมาเรื่อยๆเนาะ ไม่มีอะไรครับ ผมก็ ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้ครับ ยูเรีย ปุ๋ยนา อามิอามิ อาหารสัตว์ เป็นอาหารของคอเลล่า เป็นอาหารของน้ำเขียว พอน้ำเขียวแล้วก็ปล่อยไหลลงไป ไหลมันก็บูม มันแค่นี้จริงๆนะ แต่คำว่าแค่นี้บางคนหลายๆคนทำไม่ได้ เขาติดอะไร เขาขี้เกียจ เขาล้างบ่อไม่สะอาด เขาปล่อยให้โรติเฟอร์ปน เขาไม่แยกกระชอน เขารับแดดไม่พอหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็แก้ๆกันไป ผมก็พยายาม อธิบายไปแล้วในปักหมุดนะ ผมก็ให้ทางหนีทีไล่ให้ทางแก้ไปแล้ว รบกวนนิดนึง ลูกๆเพจไปอ่านหน่อย มันอาจจะไม่ได้ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายดีที่สุด ไม่ได้เก่งที่สุด แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเข้าไปอ่านแล้วคุณลองทำตาม แล้วคุณก็จะพบปัญหา แล้วคุณ ก็แก้มันไปเรื่อยๆครับ คุณก็จะทำได้เหมือนผม เนาะ ลองดูนะ บางคนเก่งกว่าผมด้วยซ้ำหลายๆท่าน น้องแอร์เข้ามาทำทีหลังผมเข้ามาเรียนรู้จากผม ทำได้เยอะกว่าผมอีก ประมาณนี้ สำคัญก็คือเรื่องระบบอะครับ พยายามจัดระบบให้ดี ให้มันวนมีใช้ทุกวัน ผมก็ทำประมาณนี้ฮะ เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 7 8 บ่อเนี่ยครับ 7-8 บ่อ อันนี้เป็นบ่อเพียว จะเป็นกะละมังเล็กๆ แต่ว่าบ่อนี้ออกแรงมาก ออกจะเปิดแรงตลอดเลย ไม่เคยปิดเลย ทำน้อยๆครับ ให้มันมีหัวเชื้อเข้มๆเอาไว้ก่อน ครับ กันกรณีฉุกเฉินว่าไหลไปปนบ่อสักบ่อนึง แต่บ่อเนี้ยไหลจะไม่ยุ่งแน่นอน เพราะผมไว้ข้างซ้ายสุด จะไม่มีอะไรกระเด็นมาโดนมันแน่ แล้วก็ในบ้านผมก็ยังมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่ทำในหลอดทดลองอะครับ เดี๋ยวผมว่างๆไปถ่ายให้ดูนี่ดึกละ พรุ่งนี้ก็มีสอบอีก ช่วงนี้แอดมินไม่ค่อยได้ตอบนะ อย่าโกรธแอดมินนะ แอดมินติดสอบ ตูลากันด้วยภาพนี้ ไปแล้วครับ สายเขียวทุกท่านฝันดีครับ